มันก็แล้วแต่ว่าเราจะโขกอะไรด้วยนะไม่ใช่ว่ามันจะเหมือนกันทุกอย่างทุกครั้งโอเค แค่นี้แหละ
แม่เริ่มทำกับข้าวตั้งแต่อายุอะไหรฮะ จำได้ไหมฮะ
ตั้งแต่อายุ15
เมนูแรกที่แม่ทำคือเมนูอะไรฮะ
เจียวไข่มั้งลืมหมดแล้ว
เอาละครับใส่ลงไปแล้วนะครับ ในนี้ก็มีกระเทียม
ล้างครก อย่าลืมล้างครกใส่
นะครับมีรากผักชี
น้ำล้างครกนี่แหละมันเป็นยอดอาหารเลยล่ะมันเป็นยอดเขาเรียกว่า ยอด เครื่องปรุงที่อร่อยมากเลย เติมน้ำลงไป
ไม่ลืมสูตรน้ำนะสูตรน้ำล้างครกนะฮะ น้ำล้างครก
ประมาณนี้
ไม่บอกมาเขาเหรอฮะว่าใส่มากน้อยแค่ไหน
ประมาณนี้ก็เอาว่า แล้วเราจะให้มัน มีน้ำ ประมาณไหนเดี๋ยวก็ดูเติม
กากา
ตักเอา
กะจากอะไรอะครับแม่
จากปริมาณหม้อกับปริมาณของที่จะใส่ถ้ามันน้อยไปเดี๋ยวก็เติมได้ถ้ามันเยอะไปเดี๋ยวมันไม่อร่อย
อืม
ปรุงนิดหน่อย เดี๋ยวค่อยชิมใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็มเกิน ตรงนี้รอ
ต้องคนไหม
ยังไม่ต้องทำอะไรมัน
อืม
รอให้มันเดือดก่อนเดี๋ยวต่อไปนี้ผักชีต้นหอมนี่เอาไว้โรยหน้า
ไฟต้องแรงไหมไฟ
ก็แรงเต็มที่ประมาณนั้นเนี่ย ก็ใส่เปิดแรงๆไปเลยที่ต้นหอมนี่เราหั่นเอาไว้เดี๋ยวไว้โรยหน้า ให้มันแกงจืดมันหอมขึ้น ฝามันจะได้เดือดเลยคอยดูเดี๋ยวมันจะล้น
ทำไมถึงนี่เทคนิคการปิดฝาแบบไม่สนิทคืออะไรฮะ
ให้มันมีไอควันขึ้นมามันจะได้เป็นแล้วมันจะล้นเราจะได้มองเห็นว่ามันใกล้จะล้นแล้ว
อ๋อ ต้องปิดแบบเพเยอเพเยอนิดนึงนะ บางคนบอกว่า เทคนิคเหล่านี้อาจจะดูธรรมดาสำหรับบางคนที่เข้าครัวปกตินะฮะแต่
ต่อไปแม่จะ
สำหรับผมผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยแปลกดี
เตรียมใบมะกรูดไว้วันเพราะเรามีเมนูที่สองเราจะทำ ทอดปลาทอดราดพริก
นี่นะวันนี้เข้าครัว2เมนูนะฮะเดี๋ยวเราตัดให้ดู2ตอน นี่ใช้ปลา
บะหมี่
นิลนะฮะ ใบมะกรูดเนี่ย มีเทคนิคในการเด็ดไหมฮะในการบิด
นี่ไงก็จับขั้วมันแล้วก็ลอกมาแค่นี้แหละ มันมีขั้วอยู่
แล้วเราก็เลือกกินก้านมัน
เดี๋ยวดูน้ำเด็ดยัง
ไม่ตกมุกให้ด้วย กินใบฮะ นี่ใช้
ระหว่างรอเราก็หั่นอย่างอื่นไปก่อน
เตาแก๊สอินฟราเรด เทค
ใส่โรยปลาราดพริกมันต้องซอย ละเอียดละเอียดหน่อยจะได้กินไปทั้งใบด้วย
คนิคการหั่นเนี่ยฮะขอเทคนิคนะฮะ
จะจับกันซ้อนๆแล้วก็ดีละ
แม่เคยบอกมันมีเทคนิคเนี่ยเอาแบบเอามือดันมีดอ่ะ คืออะไร
ไงมือ จะบอกยังไงมือก็ขยับไปหนีมีดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเป็นอัตโนมัติของมันเองเอาไปดูน้ำเดือดยัง
บางทีเราก็ต้องดูเองนะฮะ
ใช่บางทีก็มันก็ต้องดูเองนิดนึงว่าเราจะขยับนิ้วขยับมือยังไงมันถึงจะไม่โดนนิ้วเวลาหั่นถ้าขยับมากไป ไอ้ตรงที่ซอยมันก็จะชิ้นใหญ่ถ้าขยับได้น้อยมันก็จะ เส้นที่ซอยมันก็จะละเอียด ต่อไปเราก็คงจะต้องใช้กระทะลวก หน่อไม้หน่อไม้ต้องลวกน้ำร้อนครั้งหนึ่งก่อนเพื่อกันมันเฟื่อนมันขม เพราะว่ามันถ้าสดๆใส่ลงไปบางทีมันจะทำให้เฟื่อนๆต้องลวกน้ำร้อนครั้งหนึ่งก่อน
เราซื้อหน่อไม้อะไรมาฮะแม่
หน่อไม้ไผ่หวาน
เวลาเราเลือกซื้อหน่อไม้เนี่ยแม่เลือกซื้อหน่อไม้แบบไหนฮะ
ก็เลือกดูว่าหน่อมันไม่ใหญ่เกินไป ถ้าใหญ่มากมันก็จะทำให้ หนักกิโล ไส้มันก็มีเยอะเท่าไหร่หรอกมันก็หนักกิโล
อ๋อ
ว่าเปลือกมันเยอะไงมันหน่อมันใหญ่มันก็แก่
อ๋อหนักกิโลก็
แต่เดี๋ยวเราจะ
จ่ายตังค์แพง่แต่ได้หน่อไม้นิดเดียวครับโอเคครับ
ใส เราจะต้มซี่โครงไปพักหนึ่งก็เลยยกลงแล้วกระทะตั้งเพื่อที่จะลวกหน่อไม้
มีการแรปด้วย เหมือนร้องแรป ทำไมเวลาเข้าครัวเขาห้ามร้องเพลงแม่
ไม่รู้สิไม่เคยมีเทคนิคหรือว่าคนร้องเพลงในครัวมีผัวยากมั้งหรือไม่มีผัวแก่
จริงอะ
ไม่รู้ไม่เคยทำ
เมนูนี้ตะ
มันเป็นคำโบราณเขาพูดบอกร้องเพลงในครัวมีผัวแก่
อ๋อ
โบราณเขาคงจะมีเทคนิคมาว่าให้ตั้งใจทำกับข้าวอย่าร้องเพลงกลัวน้ำลายมันลงไปใน ข้าวในกระทะมั้งเป็นอย่างนั้นนะว่ะเทคนิค
เมนูนี้ตั้งชื่อหน่อยไหม
อ่ะก็ต้มหน่อต้ม หน่อไม้สดซีกโครงอ่อนไง ต้มจืดหน่อไม้สดซีกโครงอ่อน
โอเค
นะ เริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวใส่นี่ก่อน
แม่ชะโงกดูอะไรฮะ
ก็ดูว่ามันเดือดหรือยังไง
มันก็แล้วมันเดือดแล้วเหรอฮะ
เริ่มแล้ว
มันจะเดือดขอบขอบมันก็ไม่ได้เดือดปุ๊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 ดขึ้นมา
เดี๋ยวสิเดี๋ยวมันก็แรงๆขึ้นมา
คือเราต้องใส่ตอนที่มันเดือดแรงหรือเดือดกลางๆอ๋อใส่
เนี่ยเริ่มเดือดก็ใส่ได้แล้ว แต่ถ้าเป็นปลาต้องให้เดือดแรงๆแล้วอย่าไปคนไม่งั้นมันจะคาว
อ๋อใส่ตอนมันเริ่มปุ๊ดปุ๊ด
แต่ถ้าหมูก็ใส่มันเริ่มปุ๊บปุ๊บก็ใส่ได้เลย
อืม ใส่ตอนที่มันเริ่มปุ๊ดปุ๊ด
เราก็อย่าไปคนมัน
ทำไมเราไม่ใส่ตอนมันเดือดเลยฮะ
ให้มันเดือดเลยก็ได้หรือมันเริ่มปุ๊บปุ๊บก็ได้แล้วแต่ แต่อย่าเพิ่งไปคนมัน
ทำไมห้ามคนนะฮะ
ต้องสำคัญเพราะว่าคนแล้วมันจะคาว
อ๋อทำไมมันคาวอะครับ
เพราะน้ำมันยังร้อนไม่จัดมันไปคนเร็วแล้วก็ความกลิ่นคาวมันออก
อืม
มันก็ทำให้ น้ำร้อนมันยัง ลวกไม่สุก
อืม
หรือสุกไม่หมดมันก็จะทำให้กลิ่นคาวออกมา
หม้อนี้แม่ตั้งราคากี่บาทครับ สมมุติว่าถ้าเกิดมีคนอยาก ซื้อทั้งหม้อเลย
หม้อเลยเหรอโอ้
อยากแบบได้อย่างนี้ทั้งหม้อเลย ผมชอบให้แม่ตั้งราคาตั้งไปก่อนนะฮะเผื่อคนเขาสนใจ
หม้อดู เกือบโลแล้ว170แล้ว170หน่อไม้อีกหน่อไม้อีก50 บาทคิดคร่าวๆหน่อไม้50 บาทกระดูกโลนึง170เมื่อไหร่เลยล่ะ แล้วยังจะเครื่องเคียงไอ้พวกไอ้เครื่อง ที่ตำพริกไทยกระเทียมรากผักชี ก็อยู่ประมาณ อะไร
500
ไม่ถึงเกินไป
เอ้าก็นี่วัตถุดิบก็200กว่าบาทแล้วนะ
350ก็พอมั้ง
350นี่คือได้หม้อหนึ่งเลยเหรอ
เรื่องหม้อประมาณนี้
โอ้โห ไม่ได้กำไรแล้วเหรอ
กำไรนิดหน่อยก็พอไม่ต้องเยอะมาก
อ๋อโอเค
170กับ50 220 250นี่แหละ350โอเคแล้วขอให้มีคนซื้อเถอะ
โห นี่ฮะ
ให้มีคนซื้อ
คือ
350ก็ขายเลยเขาทำให้แล้ว
ถ้าอยากได้แกงจืดหน่อไม้
สด
สดหวาน
กับ
กระดูกซีกโครงอ่อนแบบนี้ฮะเต็มหม้อนะฮะให้เต็มหม้อ
อ่อนกระดูก เต็มหม้อนี้หม้อต้องหม้ออันนี้นะ
ไซส์นี้เต็มหม้อไซส์นี้
หม้อใส่นี้
นะฮะ
350
350 บาทแต่ขอล่วงหน้านิดนึงนะฮะ ล่วงหน้านิดนึง
ล่วงหน้าสักวันหรือ2 วันอะไรประมาณนี้ต้องไปหาวัตถุดิบก่อน
ต้องเข้าป่าไปหาหน่อไม้ก่อนนะฮะ เมนูชื่ออะไรนะฮะ
ต้มจืดซี่โครงอ่อนหน่อไม้สดที่ทำไม่ทัน หน่อชื่อก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆหรอก ต้มจืดหน่อไม้ไผ่ ต้มจืดหน่อไม้ไผ่หวานกระดูก กับกระดูกอ่อน
ซึ่งอ่ะหม้อเนี้ย ทานเนี่ยถ้าตักออกมาเป็นชามเนี่ยคาดว่าได้กี่ชาม
สองชามใหญ่ๆอ่ะ
สองชามใหญ่
เนี่ยชามประมาณเนี้ยได้สองชามใหญ่ๆ
คุ้มนะฮะ350 บาทนะฮะทานได้3
อันนี้เริ่มเบาไฟนิดนึง
มื้อ
ใช่หม้อนี้เช้ากลางวันเย็นได้
เช้ากับวันเย็นแล้วก็ทานถ้าเป็นจำนวนคนเนี่ยทานได้ประมาณ3 คนน่ะ
อุ้ยได้5 คน
5 คนน่ะ5 คนนี่3 มื้อได้นะ ได้ไหม
อย่างเดียวสามอย่างเดียวมันไม่ได้เรามันต้องมีกับข้าวอื่นด้วย
อ๋อ ก็กะเอานะฮะอ่ะอุ้ยเดี๋ยว
ตอนนี้ช้อนฟองทิ้งไปเรื่อยๆช้อนฟองทิ้งก่อนพอมันเริ่มเดือดแล้วก็เริ่มช้อนฟองทิ้งเนี่ยฟองมันเนี่ย
ทำอะไรฮะนี่ทำอะไรฮะ ฟองนี่คือฟองที่เกิดจากอะไรฮะ
ฟองเกิดจากกระดูกอ่อนที่มันเดือด
อ๋อ
ขึ้นมาเนี่ย ถ้ามันเดือดใหม่ๆมันจะมีฟองช้อนทิ้ง
แล้ว อันนี้ประโยชน์อะไรอ๋อทิ้ง
มันเป็น ตรงนี้มันไม่อร่อยแล้วมันเหม็นมันเป็น
เขาก็บอกอยู่แล้วว่าช้อนฟองทิ้งถามประโยชน์
เนี่ยมันไม่น่ากินเนี่ยมันคาวๆกลิ่นคาวของหมูมันออก
แสดงว่าน้ำซุป
ต้องให้ใส
ต้องใส น้ำซุปต้องใสเวลาซดไปแล้วในรสชาติอะไรจะออกมาก่อนฮะ
มันก็กลมกล่อมเค็มเค็มเค็ม อมอมหวานหวานนิดๆของหน่อไม้ประมาณนี้
อ๋อ
เนี่ยดูนี่ดูมันนี่ น้ำมันต้องใสเห็นไหมแล้วก็ซี่โครงอ่อนมันก็ต้องน่ากินแบบนี้
อืม
น้ำต้องใส การที่จะให้มันน้ำใสอย่าปิดฝาเวลาเดือดแล้วก็อย่าให้ไฟแรงเกินไป ถ้าไฟแรงเกินไปพอเคี่ยวมากๆเนี่ย พวกกระดูกไขมันอะไรมันออกเลยนะมันจะทำให้น้ำขุ่น
อืม
พอน้ำขุ่นมันก็จะไม่น่ากิน
อืม
มันช้อนฟองทิ้ง เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนแล้วเราจะลวกหน่อไม้ก่อน